สวัสดีชาว Free Fire กับชาว Roblox ทุกท่านกันเลยนะครับ พบกับผม YuGiTo อีกเช่นเคย วันนี้เราก็ยังอยู่กับเว็บ ID Shop อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะมาแจกโค้ดของเว็บ ID Shop เช่นเคย เพราะว่ามีบางคนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่โค้ดเพิ่งเปิดใหม่เขาก็มีกิจกรรมแจกมาเรื่อยๆ ก็ติดตามกันไปครับ ครับ เราก็เข้าสู่ระบบเช่นเคยครับ คนที่ยังไม่มีก็สมัครเดี๋ยวนี้เลยนะก็ได้ครับ แต่สำหรับคนที่มีแล้วก็กดเข้าสู่ระบบอันเดิมเลยก็ได้นะครับ ผมก็เอาเป็น YuGiTo 02 แล้วก็ใส่ password ที่เราจำเอาไว้ แล้วกดไปเลยเข้าสู่ระบบ นี่เข้าสู่ระบบสำเร็จ รับทราบ ตอนนี้ทางเว็บของเราก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไป เพราะว่าเจ้าของเว็บนี้เหมือนจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีของที่น่าสนใจเยอะเหมือนเดิม เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับ เราก็ไปที่เติมโค้ดครับ โค้ดสำหรับวันนี้นะครับ JHHJU ไม่พูดมาก แล้วก็กดเข้าไปเลย แลกโค้ดสำเร็จ รอบนี้ได้แค่ 5 บาท โอเค ไม่เป็นไร แล้วคนที่อยากรู้ว่าโค้ดเข้าไหม หรือเรามีจำนวนโค้ดเท่าไหร่ เอ้ย point เท่าไหร่ เราก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรา แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เรามีอยู่ 5 point และสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเติม point เพิ่ม ก็ให้ไปที่เติมเงิน แล้วให้แบบสามารถแบบมีคลิปที่สอนจ่ายแบบ True Money Wallet อยู่ ก็สามารถดูได้แล้วก็สามารถเติมได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาแค่แจกโค้ดเฉยๆ ก็ขอทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ครับ ไว้เจอกัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับ ครับ เจอกัน บ๊ายบาย ยูฮู